หาที่ไหนได้จ้าพี่รถกระบะตัวสูงนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 29 บาทไม่ง้อป้ายแดงต้องคันนี้เลยค่ะ ISUZU DMAX ปี 2018 นะคะ มาพร้อมกับเครื่อง 1.9L ค่ะ ไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวยกสูงเนาะแต่ง Mac TE 37 มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ กับ Mac TE 37 ขอบ 18 นะคะ ตัวนี้เนาะก็จะแต่งโลโก้นะคะ Highlander ตัวแดง Isuzu ตัวแดงให้เท่ๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้าง ตัวนี้ค่ะภายในสีดำตัดกับตัวรถสีขาวเช่นเดิมอีกแล้วค่ะ เป็น smart cab นะคะ cab เปิดได้จ้ะพี่ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำค่ะ ตัวเกียร์นะคะจะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาระบบ 5 speed ค่ะ ภายในก็กว้างขวางมากๆเลย ใครมีลูกเด็กเล็กแดงหรือว่าญาติพี่น้องนะคะ ขนเนี่ยไปต่างจังหวัดเนี่ยนั่งสบายๆเช่นเดียวกัน สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นตัวยกสูงเนาะ ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ แต่งมาให้เรียบร้อยหมดแล้วพร้อมขับได้เลยใช้เงินออกรถแค่ 29 บาท ตอนนี้นะคะโปรโมชั่นของเรานะคะจะเป็นโปรโมชั่นช่วยผ่อนค่ะ 2,000 บาทนาน 5 เดือนกันเลยทีเดียว ออกรถเมษายนนี้นะคะ ผ่อนอีกทีก็น่าจะกลางปีนะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่ว่าจะทำอาชีพค้าขายเนาะหรือว่าเกษตรกรพนักงานนะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากเลยจ้ะเดี๋ยวเรามาดูรอบๆรถกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็รถสวยมากเลยพี่ ออกรถแค่ 29 บาทจริงเหรอ แต่จริงค่ะที่ 29 ออโตโมบิลพระราม 9 นะคะ ตัวนี้นะคะใครที่สนใจเนาะก็สามารถติดต่อนะคะ มาได้ที่แฟนเพจ Facebook ค่ะ 29 ออโตโมบิลพระราม 9 ค่ะ โปรโมชั่นดีๆ ตอนนี้นะคะ ออกรถใช้เงินแค่ 29 บาทค่ะ เอารถไปขับได้เลยค่ะ แถมโปรช่วยผ่อนนะคะ 2,000 บาทนาน 5 เดือนค่ะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยหรือว่าพิมพ์สนใจไว้ด้านล่างคอมเมนต์ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมีน้องแอดมินติดต่อกลับให้เร็วที่สุดจ้า